ฉันคิดว่ารักนั้นคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร แค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ ฉันหัวใจ ลอยลงไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ร้องได้ช่วยกันร้องนะคะมา ทุกคนต้องร้องได้แน่นอน เข้าใจเมื่อรักเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง เสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ รักไม่ต้องการเวลา ว่าลมหายใจ ฉันหัวใจ ลอยลงไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ก็รักเธอ ฉันรักเธอ เหมือนหัวใจ
ไปในห้วงเวลานี้
มาพบเธอ
ความรักที่เคยเข้าใจก็เปลี่ยนไป
ไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอและเธอ ก็รักเธอ ฉันรักเธอ ขอบพระคุณค่ะ ก็ ค่ะ บ้านรอนอาจจะงงว่าทำไมกินร้องเดี๋ยวผิดเดี๋ยวถูกเป็นปกติของกรีนนะคะ บ้านกรีนเขาจะรู้แล้วแหละว่าถ้าขึ้นเวทีเนี่ยมันจะต้องมีอะไรผิดพลาดไม่ลื่นไม่ไม้ร่วงก็ประมาณนี้แหละค่ะก็จะเนื้อผิดสับไปสับมา ถ้าทำผิดอะไรก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าตื่นเต้นมากเป็นคอนเสิร์ตคู่กับรอนครั้งแรกเลยนะคะในช่วง3 ปีที่เราอยู่ในบ้าน AF มาออกจากบ้านมาแล้วก็เป็นเพื่อนกันมานะคะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ